ลุงเอเขาเทสหัวห้าหัว
ใช่แต่สำหรับพี่จินลุงโอ๊คก็น่าจะไอ้ยลุงเอก็น่าจะเข้าได้นะ
ที่เคยไป1-1กับลุงเออะ
ถ้าแล้ว
ที่แพ้ ได้ 7-3หนู
ใครแพ้
อ้อย
แพ้
เหรอ
ลุงโอ๊คลุงเอเขาได้เจ็ดพี่จินได้
เพราะว่าหนูโดนว่า อ๋อ ทั้งหมด โดนว่าทำไมทั้งมอไซค์
พี่จินโดนเขายิงอย่างเดียวเลยเหรอพี่จินพี่จินเลยเขายิงออก
ใช่
ลุงเพื่อนเขาจะตายเจ้าอ่ะเขาเป็นเอีย
เขาไม่เปิดมาอีกแล้ว
เบอร์สี่โดนอะไรอ่ะเบอร์สี่
ลุงลุงผมว่าแล้วเขาเปิดไม้แต่หน้าล็อบบี้ใช่ไหมผมแต่ผมเข้ามาในเกมเขาเปิดไหม
เปิดแต่ เปิดแต่หน้าล็อบบี้แม่งเข้าเกมมาแม่งไม่เปิด
เขาเรียม
เขาเรียกว่าอยากเขาเรียกอยากสตรีเนี่ยลง
โดนอะไรก็ไม่บอกมีกี่ตัวบอกด้วยนะหนู
เอฟซีแต่ไม่แต่งอ่ะอืม
เปิดแต่หน้าล็อบบี้ไม่เอานะ ไม่เอานะหนู
เจอหลายคนแล้วเนี่ยประเภทอย่างเงี้ย
ไอ้ยตรงหนูมีตัวไอ้ยตกใจเบอร์สี่
เอาอะไรของพี่เนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับนะฮะหลานหลายคนเลยนะครับผมนะ พูดเยอะไม่ได้เจ็บคอ
ไม่รู้ต้องโอ้โห แหมตรงผมมีตัวว่าไงจ้าแม่สาวน้อย
มีกี่ตัว
กาเมากับพี่เดียวตัวเดียวตัวเดียวลง
<coughs> ไปช่วยเพื่อนดิ
ผมใช้ AC ก็บอกเดียวลง AC ก็บอกเดียวจริงๆแล้วนะ
ล้มไปยัง
ยัง อันไหนอยู่บนบ้านได้นะพวกมา
ไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อน
พวกมา เฮ้ยโดนโดนโดนลุงโดนโดนหน้าสามโดนหน้าสาม
อยู่บ้านไหนอะคะ
บ้านทิศ ทิศอะไรวะเนี่ย ทิศ NE ทิศ N ทิศ NE พี่มันโดนมันโดนโอ้โหโอ้โหพี่มันโคตรเจ็บเลยถ้าผมวิ่งไปผมมีโอกาสแตกอะเดี๋ยวพี่มา
ด้านหน้านี่เหรอ
ใช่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 พี่
ไปแล้วละ
เดี๋ยวพี่รอผม พี่รอผมนะเดี๋ยวผมไป
มันอยู่บนบ้านเหรอ
มาพี่รอ
มันอยู่บนบ้านเหรอ
ลง
ครับ
เดี๋ยวพี่จินรอผมหน่อยเอ้ยพี่จินเอ้ยพี่จินมานี่ละไม่อยู่หลังกำแพง
เอาเลย
ล้มยัง
เต็ม ดาวแล้วพี่จินดีพี่จินยิงดาวแล้วผมยิงเยอะ
รับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ ลุงเอเอ้ยลุงโอเล่น เอซีเหรอ
ลุงหาไอ้18อยู่อะเอM14อยู่อะ
อ๋อ
เวลาอยากเล่นหายากยากเหลือเกิน
ผม
เวลาไม่มาจังจัง
เกมมันเป็นอย่างเงี้ยลุงผมก็ไม่เข้าใจ
อ๋อก็หลอน เฮ้ยหนูจินเก็บจิ๊บลงไปปะเนี่ยอ๋อยังอยู่
ไม่หนูไม่ได้ใช้
ฉันต้องการกล่องยา
ผมยิงรถได้ปะ
เฮ้ยไอ้เบอร์สี่อ่ะหนูเบอร์สี่อ่ะทำไมหน้าล็อบบี้เปิดไมค์ได้แต่เวลาเล่นเกมทำไมเปิดไมค์ไม่ได้ล่ะ
มีคนเหรอ
อธิบายหน่อยดิอธิบายให้ลุงหน่อย
ไม่รู้ ฮัลโหลครับเบอร์สี่เปิดไมค์ให้ลุงโอได้ไหมครับ เออโอ้ยตรงไหนโอ้โหโอ้โหวีตรงไหนไม่
ตอนไหนตอนไหน
ตรงไหนอะ
ตรงไหนอ่ะ
นี่ตรงไหนอะผมไม่เห็นตัว ผมไม่เห็นตัวลง
มันขึ้นแถบสีแดงๆอ่ะโดนยิงทิศไหนอ่ะ
เอาตรงไหนวะผมไม่รู้อะ เอาตรงไหนลุง
ไม่อยู่ไหนวะ ลุงก็ไม่รู้นะมันยิงอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้ว่าลุงมันยิงผมอะ VDS ด้วยนะแล้วมันก็หนีไปด้วยเลย ยิงแล้วก็หนี มันได้ฟูอะ อ้าวลุงหาย
ลุงอยู่
งูหาย ฮัลโหลฮัลโหลเบอร์สี่ลุงเขาเปิดใหม่แล้วอ่ะสัญลักษณ์ใหม่ขึ้นแล้ว
เปิดอะไรลุงมันยังไม่ได้ยินเลย
แจ้สัญลักษณ์ใหม่เขาขึ้นมาแค่อ้าวอ้าวแล้วสัญลักษณ์แล้วเขาว่าฮัลโหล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 
พูดหน่อยก็ดีนะเบอร์สี่ เขาไม่พูดอ่ะ
อ้าว ฮัลโหลฮัลโหลเบอร์สี่ฮัลโหลฮัลโหลทำไมต่อ
ครับตอบอยู่ครับตอบอยู่ไป
เสียงเข้ามาแล้วลุงเสียงเข้ามาแล้วเอ้ยลุงลุงตัวตรงนี้
ตอบอยู่วะลุงตอบลุงทำไมลุงไม่ได้ยินเลยอ่ะ มันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหน เสร็จแล้วเสร็จแล้วละเสร็จแล้วละ ไหนวะ ไหว เฮ้ยมี เห็นหนูจินแบตเหลือ40%อ๋อห
อ่า
นูจินเดี๋ยวหนูจินเฮ้ย
23
นี่ ใครวีเอสแต่งสามปะเนี่ยใครเล่นเบ้า
ผมผม
เนี่ยอยู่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 เนี่ยโอ้ยมากองลงกันนี่ระเบิดลงนี่เรียบร้อยเลยนะ
ผมผมผม ผมเอ้าโอ้โหวีเอสามผมไปละไปพักแล้วลุง
ไปไหนอ่ะเบสสามหายไปไหน
โอ้โห
เบสสามหายไปไหน
ไอ้นี่ไงผมได้แล้วลุงใครจะเอาชิปกับผมมาลาแต่ผมให้เลยผมมีอยู่ชิปเดียวลุงเอาปะเอาไหมเอาไหม
ลุงหา M14 ก่อนลุงหา M14 ก่อนเก็บไว้ก่อน ลุงหา M14 ก่อน
โอเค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  นี่ไงลุงเนี่ยไอ้ตีนี่ที่มันยิงผมอะวีดีเอสเนี่ยไอ้ตีนี่แหละ
ไปเจ๊ ลุงหา M14 ก่อน หายากจังเลยวะ M14 แจกเนี่ย
เนี่ยลุงอยู่บนป้อมอ่ะ
ไม่
อะไรเหรอ
M14 ใช่ปะ
M14 ใช่
อยู่ไหนอะ ป้อมไหน
อยู่ป้อม
บน เนี่ยตรงชื่อพี่จินอะเนี่ย
มีใครมีชิปอ่ะใครมีชิป
ผม
แต่งมันอ่ะบนป้อมแต่งมันอ่ะ
แต่งค่ะ
แอบผมเจอรถผมยิงไว้ก่อน เดี๋ยวมันมาขับรถกันแล้วคราวนี้มันจะ
ยิงทิ้งให้หมดยิงทิ้งให้หมด
ลงไม่อย่างลงก็เนี่ย ต้องยิงทิ้ง
นะชิปมา
เนี่ยลุงอยู่นี่อยู่นี่ อยู่ในเนี่ยอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างเนี่ย
แม็กไม่มีแม็กลั่นไม่มี
นี่ลุงอยู่นี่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  แล้วลุงขอแบงค์นี้ไปได้ปะเนี่ยลุงแบงค์เนี่ยแบงค์เนี่ยลุงต้องการไหม
ไหน
แบงค์เนี่ยแบงค์เนี่ยเนี่ยเอาไหมเอาไหมเอาไหม
อ๋อโอเค double AR
แค่ ผมยิงรถเนี่ยยิงรถให้หมด
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
มีใครมียาปรับครับ
อะไรนะ
เขาเพิ่งว่าถามตอนมียาลุง
หนูจะเอาอะไรนะ
เขาบอกว่ามียา
ยา นะครับ
ไม่คุยไม่รู้เรื่อง
เขาขอยาลุงเขาขอยา
ยาเนี่ยยาอันเนี้ย พอป่ะ
พี่จีนพี่ไปนู่นเลยเหรอพี่จีน
พี่มาดูคนครับ
โอ้โห ไปสักไกลเลยนะเนี่ย
มีวอลสองเป็นหนึ่งว่ะ
เป็นสเกล
เก้าเหรอ
ใช่แต่พี่เป็นสเกลต้องขับรถ
ทำไมตู้ทำไมมันขึ้นอย่างนี้
เฮ้ยตรงนี้มีคนตรงนี้มีคนตรงนี้มีคน มันขับมอเตอร์ไซค์มาแล้ว มันขับมอเตอร์ไซค์มาแล้วโอ้ซ้ายขวาเลยมอเตอร์ไซค์
รถครับมีรถครับมีรถครับ
โอ้โห
แม่ง ว่าแล้ว แม่งมอเตอร์ไซค์ซ้ายขวานึกว่าหลบพ้นนะตรงเนี้ย
มาแล้วสองตัว
มันยังชนได้อีกเหรอ
สองตัวครับลุง
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
มันยังชนได้เหรอ นึกว่าเข้าใจมันยังชนได้เหรอตรงนั้นอ่ะ มันปีนขึ้นไปได้ด้วยเหรอ
เอา
เยี่ยมเลย
<laughs> ขอลองไปชมกัน
เยี่ยมเลย
มันยังไม่ตาย
พี่เตรียมสตรีมด้วยไหม
ต้องชนลงคนเดียว
S3มันยังไม่ตาย
โอ้โห
เอ้ยฟื้นคืนชีพมาแล้ว
ตายไปไป
ไปหมด ขอโทษ
ว้าว
ไกลว่ะ
เขากำลังเสียโอ้
ไกลเกินว่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ มันลุงอยู่ซอกหินแล้วนะ มันเห็นลุงด้วยเหรอลุงยังไม่ได้ยิงเลยนะ ลุงยังไม่ได้เปิดใครเลย แม่งมาสอยลุงร่วงเลยกระเด็นเลย กระเด็นทั้งที่ขึ้นสโคปอยู่อะ ลุงก็เล่นทั้งที่ขึ้นสโคปอยู่หนูเว้ย
ลุงมีไอวอล
ลุงไม่มีไอ้วอลใช่ใช่
หนูก็ไม่มี
จะเอาไอ้วอลเปล่าลุงไม่มีลุงมีเม็ดเดียวเปล่า
ไม่เป็นไรครับลุงเอาเลย
ไม่ครับพวกขับมอเตอร์ไซค์เนี่ย วะ
มอเตอร์ไซค์ไปไหนก็มอเตอร์ไซค์
หลังกำแพงลุงด้วย ตรงลุงด้วย
หนูเชื่อมั่นในตัวลุง
ตรงลุงด้วย
เขา
น้องยิงใคร
ลุงโอ๊ะข้างหลังรถลุงโอ๊ะ
เยอะจังวะ
กินเหรียญไม่มีหรอ
มาซอยแน่ซอยแน่ซอยแน่
แป๊บนึงนะ ไปเสียบที่ชาร์จแบตก่อน
ซอยแน่ เฮ้ยมันใช้ปืนอะไรอ่ะโอ้โห อยู่บนบ้านแอล ไม่ยิงเป้งเดียวร่วงเลย มันโดนระเบิดอันนี้แรงจังวะ
หนูแค่เสียบที่ชาร์จแบตมา
ที่10มันดักลุง มันดักตีมเหรอ
หนูแค่เสียบที่ชาร์จแบต
เอาเบอร์สามหลุด
มันดัก stream ลุงเหรอ 1-1ไหมลุง 1-1ไหม ลุง1-1ไม่ค่อยเป็นนะครับลุง1-1ไม่ค่อยเป็น ลุง1-1ไม่ค่อยเป็นอ่ะ มีแต่คนขับมอเตอร์ไซค์ ชนแต่ลุงชนแต่ลุงอะไรกันนักหนาวะ กดออกโทษที หนูกดออกทำไมอ่ะ หนูจินให้ดูเสาอ่ะให้ลุงดูเสาอ่ะ มองบนเหรอน่ะอันนั้นมองบนอยู่อ่ะ วงบีบในน้ำปะหนูจิน
ลุง แป๊บนึง
ลุงบีบในน้ำปะ
น่าจะใช่ครับไม่ได้ติดไม่ได้ติดเวลามั้ง
มันดัก stream ป่ะเนี่ย ใช่ป่ะใช่ป่ะสิงห์มันดัก stream ป่ะสิงห์ คนอื่นไม่ดักนะมันดักมันรอยิง ลุงอย่างเดียว มอไซค์วืดวืดวืด3-4ตัวรอบลุงเลย คนก็ระแวงมอไซค์ก็ระแวง เฮ้ยง่วง เพลีย
มันทำไงถึงจะดัก stream ได้ครับลุง
ฮะ ข้างนอกข้างนอกเป็นตัว หนูปิดเสียง stream หนูปิดเสียง stream ถ้าเปิดไมค์ปิดเสียง stream สวัสดีครับลุงสวัสดีครับฟอร์ดหล่อมากฟอร์ดหล่อมากอ่ะ สองตัวสองตัวน้องจิน วิ่งในน้ำมาสองตัวเลยนะ มันมาหาลุงเลยใช่ใช่ใช่มันมาหาเลยล่ะ มันจงใจจะมาหาเลยล่ะบอกเลย บอกตรงว่ามันจงใจมาหาเลยล่ะบอกตรง ใช่ไหมหนูจิน เหลือ8ตัว
น่าจะใช่หนูไม่รู้ ลุงโอ๊ะแต่หนูจะหมด
แต่หนูจะหมดเหรอเออเดี๋ยวลุงไปหนึ่งหนึ่งก็ได้เดี๋ยวลุงเพราะว่าเดี๋ยวลุงจะลง stream แล้ว ใครอยาก หนึ่งหนึ่งกับลุงสักตาไหมมีใครไหมแต่ลุงไม่สร้างนะ <coughs> มีใครจะหนึ่งหนึ่งสร้างมาเลยครับเดี๋ยวลุงเข้าห้องไป จินกับพิษแล้วอ่ะ ตายหมอกแล้ว เป็นลุงตายวงแล้วน่ะเป็นลุงตายวงแล้วน่ะ เป็นลุงตายวงแล้วน่ะ มีใครจะหนึ่งหนึ่งกับลุงไหม แต่ลุงไม่สร้างนะ ลุงไม่ได้สร้างนะ เห็นป่ะมันขับแต่มอเตอร์ไซค์เห็นป่ะ ขับแต่มอเตอร์ไซค์กันนะ <coughs> โอ้ยโดนชน ร้านสวยร้านได้สวย ใช่ สวยทั้งโหดเห็นป่ะเจนล่ะ